เมื่อกี้ได้ลูกอะไร เตะเตะโดนตรงไหนครับ
โดนแขนครับ
โดนแขนก็ก็เหมือนสะสมมานะเพราะเราก็เดินเตะเดินเตะ เอาจริงถามจริงได้ใจยกสามไหม เหมือนว่ายกสามนี่เรารู้ว่าเราเป็นเรายกสองเราเป็นรองยกสามเราขึ้นมาเดิน ลูกนั้นน่านับไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่เขาลุกขึ้นไว
คนเขา
อ่าเขาเดินมาถึงพื้นแต่ว่าเราก็ต่อยเต็มๆเลย อ่าทำทำให้เหมือนว่าเราเนี่ยมายกสี่เนี่ยความมั่นใจเราสูงเลย เตะเตะสะสมไปเบิ้ลไปเรื่อยๆแล้วไปโดนแขนก่อนเขาจะโดนน็อกนี่รู้ไหมว่าเขามีอาการแล้ว
ก็รู้ครับ
อ่ารู้ว่าเขาเริ่มออกอาการแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ถือว่าภาคสองเราก็ชนะเขา
ครับ
ภาคแรกเสมอกันมา วันนี้ก็ถือว่าชนะแล้วแจ้งเกิดไหมเนี่ยหรือว่าชนะมาก่อนหน้านี้แล้ว
แจ้งแจ้งเกิดครับ
แจ้งเกิดนะ ในรอบกี่ไฟท์ที่ยังไม่ชนะ
ก็สามไฟต์
สามไฟท์ก็ถือว่าแจ้งเกิดนะ
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณสจโต้งแล้วขอบคุณที่จำสจวันครับหัวหน้าสตรีครับ
วันนี้มีอาชีพไหม
มีอาชีพครับอาชีพสามหมื่น
อาชีพสามหมื่น
พี่มีแน่แล้วก็พี่ อ่าเจี๊ยบรามอินทราแล้วก็ท่านสจโต้งครับ
อ่าอาชีพไหมนะครับผมอ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับไฟต์หน้าผมจะทำให้ดี
เอาเดี๋ยวนี้นะ น้ำหนักไหนดีสุดตอนนี้
ก็ร้อยสี่สิบก็ได้
โอเคน้องขอบคุณครับ